มีโปรมา มีโปรนะครับ พิมพ์ไม่ได้กด รู้สึกว่าเป็นที่หนึ่งฝั่งแดง โปร อาร์ พี จี เปล่า นั่นไง หนึ่งแดงโปรนะครับอัดคลิปไว้อยู่
Okay, let's go.
นั่นแหละ นี่เฮียโผล่มาแม่งคอครึ่งหลอดเลย
Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole!
เอ้า อุ้ย อยู่ไหนวะไอตัวโปรเนี่ย ออกไปแล้วเว้ยจบคลิปโปรอีกแล้ว รอบนี้โปรมีดครับต่อจากคลิปเมื่อกี้ โปรโปรมีด นี่ฮะพูดถึงว่า มึงไม่เล่นกลใช้โปรนี่หว่า ปากสัตว์ อุ้ยโอ้โห แม่งเอ้ย สัตว์โปรทำงานเลย โอ้ยแม่งเข้าฮอเว้ย ไอ้เหี้ย โอ้ย ตัวบนฮออุ้ย ไปไหนแล้ววะ ฆ่าตัวตายแล้วมึง ไอ้ห่าเอ้ย ฟันมีดระยะไกลด้วย อยู่ลงสะพานรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวแม่งหลุดอีกขึ้น เอช คิว อีก โอ้โหไอ้ห่าเอ้ย แม่ง ขำไอ้สัตว์ โดนโปรมีดหมดเลยวะ ไม่ใช่นี้เว้ย เปลี่ยนปืนไม่ทันอีกโหเจริญ
Okay, let's go.
โอ้นี่อ่า กลหนักเลย ยังอยู่นะครับโปยังอยู่
Fire in the hole! Fire in the hole!
หายังวะ ไอ้หามีดฟันไกลด้วย ไกลไกลอุ้ย อ่อนไอสัตว์เอ้ย โบบนสะพานมึงเห็นเปล่า
Okay, let's go. Fire in the hole! Fire in the hole!
เหี้ยอะไร เก็บหมดแล้วเว้ย ตกกำแพงใช่โปเอ้ย มี อาร์ พี จี มึง ว่าทำไมมันเข้ามาแต่ถือมีดวิ่งวะ มึงว่าตี ตัวเปิดใช้โปรอย่างดีเลยนะมึง มัน
Okay, let's go. Fire in the hole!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 
โอ้ยังอยู่แล้วครับ โอ้มีดฟันไก่ มันมาถ้าทุกคนช่วยกันได้อยู่ มันเล่นปืนซะเมื่อไหร่อ่ะใช้โปรมีดเนี่ย โว้ย อืม อืมไอ้สัตว์ สะใจกูแล้ว เดี๋ยว เฮียตาย
Fire in the hole!
เฮียอะไรของกู
Fire in the hole!
อุ้ย ตายหมดแล้วด้านหน้าเราอะแก เกียนจิบหาย
All right, let's move out.
สัตว์ตายซะเฮียโปเนี่ย แค่ปืนนี่หมาไม่แดก
Double kill.
อุ้ย ปลาฟุกฟุกเลย
Fire in the hole! Fire in the hole!
ตายหาหมดแล้ว
Fire in the hole!
โอ้มีด โอ้เก่าแหละ หน้าบ้านแล้วแหละ โอ้มีดฟันใจ
Blue team win.